โยโยโยสวัสดีครับสมาชิก FC คลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษฎาเช่นเคยครับแล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับก่อนอื่นสวัสดีวันสงกรานต์ก่อนนะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีสงกรานต์แบบไทยๆนะครับแล้วก็รักษาตัวขอให้แฟนคลึงลูกหนังทุกคนปลอดจากโควิดก็แล้วกันนะครับแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขหลังสงกรานต์นะครับเอาเหมือนเดิมคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือ LINE แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ VIP ขอบคุณ SCC 777 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับคลิปแรก3คู่กันก่อนครับไปเริ่มที่เวลา 5 ทุ่มตรงนะครับฟุตบอลดิวิชั่น 1 ของเช็ก ยาบโลเนชอันดับ 4 ครับจะเปิดบ้านเจอกับสปาร์ตาปรากรองจ่าฝูงยาบโลเนชมีอยู่ 49 แต้มนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะสลินมา 3-1 ครับตัวหลักมียาคุปโปวาซาเนกข้างหน้าเป็นวลาดิเมียร์โยโววิกฝั่งของสลาเวียปรากรองจ่าฝูงเนี่ยมี 51 แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้จ่าฝูงแล้วก็ว่าที่แชมป์อย่างสลาเวียปรากมา 0-2 นะครับมีโบรักด็อกคาวเป็นตัวทีเด็ดข้างหน้าเป็นอดัมฮาโรซิกเกมแรกที่เจอกันสปาร์ตาปรากเปิดบ้านชนะ 2-1 นะครับแถมเจอกันในบอลถ้วยสปาร์ตาปรากก็เปิดบ้านถล่มไป 4-1 ครับเกมคู่นี้ถือว่าเป็นการลุ้นรองแชมป์โดยตรงนะครับเพราะว่าสลาเวียปรากน่าจะเป็นแชมป์ไปแล้วนะครับเพราะว่าตำแหน่งรองแชมป์เนี่ยมีผลกับการไปเล่นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับก่อนเกมเนี่ยเขายกให้สปาร์ตาปรากบุกมาเหนือกว่าเล็กน้อยครับถือว่าไปเป็นเกมสูสีแน่นอนนะครับผมมองว่าเกมแบบนี้ยาบโลนิตสู้ตายแน่นอนครับเกมนี้เล่นในบ้านมีโอกาสที่จะดึงผลเสมอได้ครับซื้อ2มุมครับเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นยาบโลเนชไม่แพ้เป็นอย่างน้อยได้ครับขยับไปที่เวลาเที่ยงคืนครับไปที่ลีกเดอร์สของฝรั่งเศสนะครับแกลร์กมองฟุตอันดับ 4 เปิดบ้านเจอกับอาเมียงส์อันดับ 10แกลร์กมองฟุตมีอยู่ 56 แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้ปาวแบบพลิกล็อกมา 1-2 นะครับตัวหลักมีโจดาลดอสซูจิมอเลวีนาข้างหน้าเป็นชอดองแต่ครับฝั่งของทีมเยือนอย่างอาเมียงเนี่ยมี 40 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะโรเดสมา 1-0 นะครับอาดามาเดียคาบี้อานูลูซัมบ้าข้างหน้าเป็นชีคตีมีเต้นะครับเกมล่าสุดเสมอกัน 1-1 ที่บ้านของอาเมียงครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้แกลร์กมองฟุตเหนือกว่าพอสมควรนะครับถือว่าไปแกลร์กมองฟุตเนี่ยถึงตรงนี้ลุ้นเลื่อนชั้นเต็มตัวนะครับในขณะที่อาเมียงไม่แพ้มา 3 นัดแต่ว่าสถานการณ์ค่อนข้างจะลอยตัวครับเอาง่ายๆว่าไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วครับคงเล่นเรื่อยๆผิดกับแกลร์กมองฟุตนะครับเกมนี้แม้ว่าจะต้องดูเหนือกว่ามากผมว่ายังเชียร์แกลร์กมองฟุตได้ครับ1ประตูมีแน่ลุ้นเม็ด2เชียร์แกลร์กมองฟุตนะครับ ปิดท้ายที่เวลาเที่ยงคืนอีกหนึ่งคู่ในฟุตบอลเซกุนด้าของสเปนครับราโยบาเยกาโนอันดับ 6 เปิดบ้านเจอกับมิลานเดสอันดับ 12 ราโยมีอยู่ 22ราโยมีอยู่ 55 แต้มนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะกิโรนาไป 2-1 ครับมีออสการ์เตรโฮอันโตนินคอเตสนะครับฝั่งของมิลานเดสเนี่ยมีอยู่ 44 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับโลโกเนสไป 0-1 อันโตนิโอคาบาเยโรครับจอมทัพชาวสเปนมาเจ็บถือว่าเสียหายมากนะครับแนวรุกมีคาบีมุนยอสเล่นกับคริสโตกอนซาเวสเกมแรกเจอกันราโยบุกชนะ 2-0 นะครับคู่นี้ก่อนเกมราโยบาเยกาโนถูกยกให้เหนือกว่านะครับราโยเนี่ยยังมีลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟนะครับเอาง่ายๆว่าอย่างน้อยๆถ้าไม่ได้เลื่อนชั้นอัตโนมัติก็ยังมีโอกาสไปเพลย์ออฟแล้วก็ผลงานช่วงหลังดีด้วยนะครับชนะ 4 จาก 5 เกมหลังสุดเกมนี้เล่นในบ้านครับผมมองว่าน่าจะเบียด เอาชนะมิลานเดสที่ขาดจอมทัพไปได้นะครับวัดใจราโยครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูสรุป 3 ทีมนะครับผมก็ชอบไปที่ยาบโลเนชแกลร์กมองฟุตและราโยบาเยกาโนนะครับและเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้นะครับย้ำว่าคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์เนี่ยเจอกันทางเพจคลึงลูกหนังนะครับบ๊ายบาย